ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกันถึง 8 คู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโค้งสุดท้ายเหลืออีกแค่ 2 นัดเท่านั้นครับ คู่แรกครับ ไปกันที่เที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ ลาซิโอเจอกับทางด้านของเซลติกนะครับ อีกหนึ่งคู่เวลาเดียวกันครับ เป็นทางด้านของชัคตาร์โดเนตครับ เปิดบ้านรับการเยือนของโรเยนอันเวิร์บนะครับ ไปกันที่ตี 3ตรงนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านรับการเยือนของ RB ไลป์ซิกคู่นี้เกาะคอกันนะครับ จูงมือกันเข้ารอบไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับตี 3ตรงครับ Group of Death ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนะครับเป็นทางด้านของ เอซี มิลานเปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์ครับสองคู่นี้เนี่ยน่าจับตามองกลุ่มนี้มันแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคู่ตี 3ตรงครับบาร์เซโลนากับทางด้านของปอร์โต้นะครับแย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับตี 3อีกหนึ่งคู่เป็นทางด้านของเฟนูร์ดครับวันนี้เจองานนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของยังสบอยกับเซเวนาสเวสดานะครับแย่งอันดับ 3 กันนะครับในกลุ่มนะครับ
ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ VIP ทีเด็ดของเราทำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับเป็นทางด้านของดินิโปรครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเซโนโมเลสไปได้ถึง5-2นะครับครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านของเสมอกันไป 1-1 ครึ่งหลังมายิงกันรัวสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้ก็จังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยตามสไตล์ของเหล่าร้อยหลานะครับวันนี้มาตามกันต่อครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของรับทีเด็ด VP ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์ทักทายกันมาได้ที่ LINE แอดของเราครับ @ ครับ100RA เข้ามาใช้บริการได้แบบฟรีๆครับไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับมารับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับมีให้กันแบบนี้จังหนับแบบนี้ทุกวันครับเข้ามาทักทายกันมาได้เลยนะครับใน LINE แอดของเราครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ลาซิโอครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซลติกนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าลาซิโอไปเยือนนะครับชนะมาได้ 2-1 ก่อนหน้านั้นเจอกันในยูโรป้าปี 2019 เป็นทางด้านของเซลติกนะครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับผลงานของลาซิโอนัดล่าสุดครับไม่ค่อยจะดูดีเท่าไหร่ครับไปเยือนทีมท้ายตารางอย่างซาแลนิตาน่าแพ้ไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นเสมอโรม่าไป 0-0 ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 นัดที่ผ่านมานะครับชนะเฟเยนูร์ดนะครับแพ้เฟเยนูร์ดในเกมเยือนนะครับไปเยือนเซลติกชนะได้ 2-1 เสมอแอตเลติโกมาดริดก็ยังถือว่ามีลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับสถิติ 20 นัดหลัง ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยลาซิโองานหนักครับไปเยือนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับมาดูทางด้านของเซลติกบ้างนะครับผลงานในลีกก็ถือว่ายังดูดีอยู่ครับนัดล่าสุดเสมอกับเมอร์เทเวลไป 1-1 ก่อนหน้านั้น ชนะอาเบอร์ดีนไปถึง 6-0 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดไปเยือนตราหมีแอตเลติโกมาดริดแพ้ไปถึง 6-0 โดนใบแดงด้วยนะครับนัดนี้มีโดนแบนนะครับตัวหลัก 1 คนทางด้านของ ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเสมอแอตเลติโกมาดริดในบ้านนะครับ 2-2 แพ้ลาซิโอ 2-1 ครับแพ้เฟนูร์ด2-0 ก็ยังขับเคี่ยวแย่งพื้นที่อันดับ 2 รองจ่าฝูงกันอยู่ในกลุ่มนะครับนัดสุดท้ายของเซลติกเจอเฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมในบ้านครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้กลุ่ม E นะครับแอตเลติโกมาดริดนำนะครับลาซิโอมี 7 คะแนนเซลติกมี 1 คะแนนนะครับเฟนูร์ดมี 6 คะแนนก็ถือว่าขับเคี่ยวกันมันแน่นอนครับลาซิโอนัดนี้ถ้าชนะนะครับขยับขึ้นรอเลยนะครับรอทางด้านของแอตเลติโกมาดริดตัดกับทางด้านของเฟยนูร์ดนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของลาซิโอครับเปิดต่อมาขาดมาเต็มข้อเลยนะครับอยู่ที่ 1 ลูกเต็มน้ำลบ10สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3น้ำลบ10ก็ยังถือว่าลาซิโอครับแฮนดิแคปมองว่าเป็นต่ออย่างมากคู่นี้ขออนุญาตตามน้ำไปครับเหล่าร้อยหลาตามไปที่ลาซิโอครับ1ลูกเต็มสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของชัคตาโดเนตครับเปิดบ้านรับการเยือนของรอยัลอันเวิร์ปนะครับคู่นี้นัดล่าสุดเจอกันมาครับเป็นทางด้านของชัคตายิงได้ถึง3ประตูนะครับชนะไป 3-2 สกอร์สูงทุ่นๆเลยนะครับมันมากนะครับคู่นี้เจอกันผลงานของเจ้าบ้านก่อนนะครับชัคตาโดเนตนัดล่าสุดเล่นบอลลีกนะครับเสมอไป 0-0 ยิงไม่ได้นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับแพ้ดีนิโปรไป 3-1 นะครับในบอลลีกนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะบาร์เซโลนาไปครับ1-0 นะครับเกมเยือนแพ้บาร์ซ่า 2-1 นะครับชนะรอยัลอันเวิร์ปครับ 3-2 นะครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของปอร์โต้ครับ1-3 ก็ถือว่าขับเคี่ยวกันในกลุ่มเยอะพอสมควรนะครับนัดสุดท้ายของชัคตาโดเนตนะครับไปเยือนปอร์โต้นะครับมาดูทางด้านของรอยัลอันเวิร์ปบ้างนะครับนัดล่าสุดเล่นในลีกนะครับลีกเบลเยียมเสมอกับเซงทูดองไป1-1 เกมเยือนนะครับเกมในบ้านเนี่ยถล่มสตองดาลีเอสไป 6-0 ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ4นัดที่ผ่านมานะครับไปเยือนปอร์โต้แพ้นะครับเปิดบ้านแพ้ปอร์โต้นะครับแพ้ปอร์โต้เนี่ยไปกลับเลยนะครับเปิดบ้านแพ้ชัคตาโดเนตนะครับแล้วก็ไปเยือนบาร์ซ่าโดนมา5-0นะครับก็เรียกได้ว่าท้ายตารางนะครับสำหรับทางด้านของโรเยลอันเวิร์ปนะครับผลงานในกลุ่มนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม H นะครับชัคตาโดเนตก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบอยู่เพราะว่าทางด้านของบาร์เซโลนาวันนี้เนี่ยต้องเจอกับปอร์โต้นะครับชัคตาโดเนตก็ตามหลังแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับแข่งไป4นัดชนะ2แพ้2นะครับมี6คะแนนรอยัลอันเวิร์ปยังไม่มีคะแนนนะครับแข่งไป4นัดแพ้4นัดรวดยิงได้3เสียถึง14ลูกนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของชัคตาโดเนตครับเปิดต่อมาสวยทีเดียวนะครับครึ่งลูกน้ำเต็มครับสวยๆทุ่นๆเลยนะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้สกอร์สูงก็น่าทดไว้เหมือนกันนะครับบุกโต้กันสวนกลับกันมันทีเดียวเกมเปิดนะครับในนัดล่าสุดมันเหลือเกินนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าชัคตาโดเนตในบ้านนะครับก็ถือว่าดุดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นขาประจำบอลยุโรปนะครับรอยัลอันเวิร์ปถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่ทะลุเข้ามาถึงรอบแบ่งกลุ่มนี้ได้นะครับในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าชัคตาโดเนตครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ให้ต่อที่เจ้าบ้านชัคตาโดเนตราคาครึ่งลูกน้ำเต็มๆสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ใหญ่กันบ้างครับกอดคอกันเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ RB ไลป์ซิกนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดแมนซิตี้ไปเยือนไลป์ซิกชนะไปได้ถึง 3-1 ครับก่อนหน้านั้นถล่มไปถึง 7-0 นะครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจอกันมาทั้งหมด 5 นัดแมนซิตี้ชนะไป 3 เสมอ 1 ครับ RB ไลป์ซิกชนะได้ 1 นัดนะครับก็เล่นในบ้านของ RB ไลป์ซิกนะครับชนะไป 2-1 นัดนั้นแมนซิตี้โดนใบแดงด้วยนะครับผลงานของแมนซิตี้ครับเสมอในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมา 2 นัดแล้วนะครับเสมอลิเวอร์พูลนัดล่าสุด 1-1 ครับก่อนหน้านั้นเสมอเชลซี 4-4 ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าเก็บคะแนนเต็มมาได้ครับ 4 นัดเก็บ 12 คะแนนเต็มนะครับชนะยังบอยนะครับชนะยังบอยไปกลับนะครับชนะ RB ไลป์ซิกนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของเซเวน่าสเวสดานะครับนัดสุดท้ายก็ไม่มีงานยากอะไรครับสำหรับแมนซิตี้ไปเยือนทางด้านของเซเวน่าสเวสดาทางด้านของ RB ไลป์ซิกบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดในลีกไม่ดีนะครับไปเยือนโวบวกแพ้ไป 2-1 ครับก่อนหน้านั้นชนะไฟบวกในบ้านครับ 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีก 4 นัดที่ผ่านมานะครับชนะเซเวน่าสเวสดานะครับทั้งไปและกลับแพ้แมนซิตี้ครับแล้วก็ชนะยังส์บอยนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ครับในฤดูกาลนี้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดสุดท้าย RB ไลป์ซิกเจอยังบอยก็ถือว่าไม่ได้เป็นงานยากอะไรครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับนำเป็นจ่าฝูง 12 คะแนนเต็ม ยิงได้ 12 เสีย 3 ลูก ทางด้านของ RB ไลป์ซิกมี 9 คะแนนนะครับผ่านเข้ารอบกันทั้งคู่แล้วนะครับแมนซิตี้แค่ 1 คะแนนหรือว่าแพ้ไม่เกิน 3 ลูกนะครับก็จะเป็นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายก็อาจจะไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับแต่ถ้านัดนี้ชนะไปเลยนะครับ RB ไลป์ซิกเนี่ยเสมอนะครับนัดสุดท้ายก็ยังว่าแมนซิตี้ได้เปรียบนะครับถ้านัดนี้เสมอนะครับเป็นแชมป์กลุ่มทันทีคู่นี้เปิดราคามาครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดแพงมาที่ลูกครึ่งเลยนะครับน้ำ-10บอลมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยขนาดเล่นในบ้านของ RB ไลป์ซิกแมนซิตี้ก็ต่อชิ่งแล้วก็ทำเกมรุกอยู่ฝ่ายเดียวแหละครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้ครับ RB ไลป์ซิกอาจจะยื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยช่วงหลังแมนซิตี้ก็ไม่ถือว่ากับขาดอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับขาดผู้เล่นไปหลายคนคู่นี้ครับเลือกไปที่ RB ไลป์ซิกครับไม่น่าเกิน 1 ลูกครับให้รองที่ RB ไลป์ซิกครับไปต่อกันที่ Group of Death บ้างนะครับคู่แรกครับนิวคาสเซิลเจอทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้นัดล่าสุดเจอกันมาบ้านของนิวคาสเซิลถล่มไปถึง 4-1 นะครับไม่เกรงใจปารีสเลยนะครับผลงานของปารีสแซงต์แชร์แมงเจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดถล่มโมนาโกไป 5-2 ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนแรงนะครับชนะได้ 3-0 เหมือนจะเก็บกดมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดล่าสุดที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือน เอซี มิลานแพ้ไป 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นชนะ เอซี มิลานได้ในบ้านครับ 3-0 นะครับ 4 นัดหลังของปารีสเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 นะครับเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ชนะไปได้ครับในบ้านเนี่ย 2-0 ถือว่าแข็งแกร่งนะครับเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในบ้านนะครับสำหรับปารีสสถิติ 20 นัดครับชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 11 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 นะครับนัดสุดท้ายปารีสไปตัดกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างนะครับฟอร์มกลับมากระฉูดอีกครั้งหนึ่งครับนัดล่าสุดผลงานเนี่ยชนะเชลซีได้ในบ้านถึง 4-1 นะครับเรียกกันว่าแฟนเชลซีร้องขอให้หยุดยิงกันทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนบอร์นมัธครับแพ้ 2-0 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับนัดล่าสุดไปเยือนดอร์ทมุนด์ครับแพ้ไป 2-0 เกมเยือนยังสะดุดอยู่นะครับสำหรับนิวคาสเซิลเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้ทั้งไปและกลับนะครับนิวคาสเซิลก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอเอซีมิลานนะครับชนะปารีสถึง 4-1 ครับก็ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับนิวคาสเซิลจะสร้างสถิติให้กับทีมได้หรือไม่ครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับนัดสุดท้ายของในกลุ่มนี้นะครับนิวคาสเซิลต้องเจอกับเอซีมิลานแต่นัดหน้านิวคาสเซิลเปิดบ้านรับแมนยูครับถือว่าเป็นงานยากเลยครับ2นัดติดเลยกดดันแน่นอนครับในตารางคะแนนกลุ่ม F Group of Death แบบนี้ครับดอร์ทมุนด์ครับนำเป็นจ่าฝูงมี 7 คะแนนนะครับอันดับ 2 ปารีสมี 6 นะครับเอซีมิลานมี 5 ครับนิวคาสเซิลมี 4 เรียงกันคะแนนเรียงกันทีละ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับใครชนะใครแพ้เนี่ยขยับหล่นขยับขึ้นได้หมดนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับสมกับเป็น Group of Death ในฤดูกาลนี้จริงๆนะครับปารีสอยู่อันดับ 2 ครับมี 6 คะแนนนะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 4 มี 4 คะแนนนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของปารีสครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวๆเลยนิวคาสเซิลครับผู้เล่นไม่เหลือนะครับในช่วงนี้เนี่ยเจ็บเยอะทางด้านของปารีสเล่นในบ้านแข็งแกร่งแล้วก็หนักแน่นเหลือเกินนะครับแต่บอลมันแพ้ทางกันพอสมควรนะครับนัดล่าสุดที่เล่นกับนิวคาสเซิลในบ้านของนิวเนี่ยชนะไปถึง 4-1 นะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าอาจจะมีมุมเสมอครับเพราะว่าคู่ต่อไปอย่างเอซีมิลานกับดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะแช่งให้เสมอกันไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่านิวคาสเซิลครับวันนี้สู้สุดใจแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ครบทีมนะครับให้รองที่นิวคาสเซิลครับคู่นี้สาลิกาดงเต็มคำครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม Group of Death นะครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยเสมอกันไปแบบจืดชืดครับ 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นเจอกันมาทั้งหมด 6 นัดหลังเนี่ยเอซีมิลานชนะไป2ครับเสมอกัน 1 นัดก็คือนัดล่าสุดนะครับแล้วก็ทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะได้ 3 นัดนะครับทั้งแพ้ทั้งชนะกันมานะครับแต่นัดล่าสุดมาเจอกันก็ไปเสมอกันมาดูผลงานกันบ้างครับเอซีมิลานนัดล่าสุดนะครับเฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าไป1-0ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเลเช่ครับเสมอไป 2-2 นะครับชนะปารีสในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแพ้อูดิเนเซ่ในแชมเปี้ยนส์ลีก 4 นัดเนี่ยแพ้ปารีสเกมเยือนเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของเอซีมิลานนะครับเสมอดอร์ทมุนด์นะครับเสมอนิวคาสเซิลนะครับสถิติ 20 นัดหลังของเอซีมิลานครับชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 6 ครับสกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดสุดท้ายเอซีมิลานต้องไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์บ้างครับถือว่าเป็นจ่าฝูงแล้วก็ลอยลำที่สุดนะครับแต่คะแนนไม่ห่างมากนะครับผลงานนัดล่าสุดชนะมึนเช่นกันบักไป 4-2 เรียกว่าฟอร์มหรูเลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนสตุตการ์ดแพ้ไป 2-1 ครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดนะครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัดก็แพ้กันให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนัดแรกนะครับนัดล่าสุดชนะนิวคาสเซิลนะครับก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนนิวคาสเซิลก็ชนะได้1-0นะครับเสมอกับเอซีมิลานไปนะครับสถิติ 20 นัดของ ดอร์ทมุนด์หลังสุดนะครับชนะ 12 เสมอ 5 แพ้แค่ 3 นัดเท่านั้นครับแฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 8 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 นัดหน้าครับดอร์ทมุนด์เจอกับทางด้านของปารีสในบ้านนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในบอลลีกบุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์ก็ต้องไปเยือนเลเวอร์ครับน่าจับตามองทีเดียวนะครับจะจัดทัพยังไงเลยครับทีนี้ครับทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้อยู่ใน Group of Death ดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ1นะครับเอซีมิลานอยู่อันดับที่3นะครับดอร์ทมุนด์มี7คะแนนเอซีมิลานมี5คะแนนนะครับตามกันแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นผลัดเปลี่ยนได้หมดนะครับในกลุ่มนี้น่าสนใจมากๆครับมันกันทีเดียวนะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานครับวันนี้เปิดต่อมาที่ครึ่งลูกเลยนะครับน้ำเต็มกับดอร์ทมุนด์ราคารองอยู่ที่ปปน้ำบวก10เท่านั้นนะครับแฮนดิแคปยังมองว่าเอซีมิลานครับอาจจะมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าในวันนี้นะครับแต่เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์ครับนำแบบนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเปิดเกมแรกนะครับเพราะงั้นคู่นี้สกอร์ต่ำที่2ลูกครึ่งน่าจองไว้1คันนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์วันนี้ยังเชียร์อยู่นะครับเพราะงั้นคู่นี้ให้รองที่ดอร์ทมุนด์ครับราคาครึ่งลูกน้ำเกือบลบ10สวยๆครับที่ 0.89 ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับแย่งชิงแชมป์กลุ่มกันนะครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้นะครับเจอกันมา2นัดเป็นบาร์ซ่าครับชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านของบาร์ซ่าครับชนะไป1-0นะครับมาดูผลงานกันบ้างครับบาร์ซ่าสะดุดมานะครับนัดล่าสุดไปเยือนราโยเสมอไป 1-1 ก่อนหน้านั้นชนะอาราเบสไป 2-1 ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปสะดุดมาเช่นกันนะครับไปแพ้ให้กับชัคตาโดเนตแบบพลิกล็อกเลยนะครับ1-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะชัคตาในบ้านครับ 2-1 ชนะปอร์โต้ 1-0 นะครับถล่มโรยัลอันเวิร์ปไป5-0นะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 14 ครับเสมอ 4 แพ้แค่ 2 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดสุดท้ายบาร์ซ่าก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าต้องไปเยือนทางด้านของรอยัลอันเวิร์ปถือว่าไม่เป็นงานยากอะไรครับมาดูทางด้านของปอร์โต้บ้างนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดบอลถ้วยก็ชนะไป 4-0 ในลีกชนะกิมมาไลส์ไป 2-1 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะรอยัลอันเวิร์ปไป 2-0 นะครับชนะเกมเยือนกับรอยัลอันเวิร์ปอีก 4-1 นะครับแล้วก็แพ้กับบาร์ซ่า 1-0 ครับชนะชัคตาโดเน็ต3-1 นะครับนัดสุดท้ายปอร์โต้เจอกับชัคตาโดเน็ตนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม H นะครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่าปอร์โต้ครับมีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับก็ต้องมาดูว่าชัคตาเนี่ยจะทำประตูนะครับได้เท่ากับปอร์โต้หรือไม่นะครับคู่นี้เนี่ยเสมอกอดคอเข้ารอบนะครับแต่ถ้าบาร์ซ่าชนะนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับกับบาร์เซโลนานะครับปอร์โต้เสมอเข้ารอบเลยนะครับไม่ต้องลุ้นถึงนัดสุดท้าย แต่ก็ยังเชื่อว่าครับนัดนี้เนี่ยมีได้มีเสียกันแน่นอนนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับคะแนนเท่ากันแบบนี้นะครับราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของบาร์ซ่าครับเปิดต่อมาที่1ลูกเต็มน้ำขาวนะครับมองว่าทางด้านของปอโต้เนี่ยอาจจะไม่มีพิษมีภัยในวันนี้แหละครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยบาร์ซ่าในบ้านนะครับ3แต้มมันต้องมีครับปอโต้ถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มจะดีแล้วก็ดุเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าบาร์ซ่าวันนี้มันต้องแก้หน้าหลังจากที่นัดล่าสุดนะครับไปแพ้ชัคตาร์โดเนตมานะครับนัดนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บาร์เซโลนาครับราคา1ลูกเต็มน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับตัวแทนจากสเปนนะครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้ไปเยือนเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดชนะไปนะครับ3-2ในบ้านของตราหมีนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับปี 2021 เฟเยนูร์ดชนะได้ในบ้านนะครับ 2-1 นะครับผลงานของเฟเยนูร์ดนะครับดูดีทีเดียวนะครับ2นัดล่าสุดในลีกฮอลแลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะมาได้2นัดนะครับชนะเอ็กเซลเซียร์ไป 4-2 ครับก่อนหน้านั้นชนะอักมาไป 1-0 ในบ้านนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ4นัดหลังนะครับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเนี่ยชนะไป2นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะครับนัดล่าสุดครับแพ้ให้กับลาซิโอเกมเยือนครับ 1-0 ก่อนหน้านั้นชนะลาซิโอในบ้านครับ 3-1 นะครับแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดเกมเยือนครับ 3-2 ครับในบ้านชนะเซลติกไป2-0 นัดสุดท้ายเฟนูร์ดต้องไปเยือนเซลติกนะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสนะครับสำหรับเฟนูร์ดแอตเลติโกมาดริดบ้างครับฟอร์มดีต่อเนื่องเล่นในบ้านมา3นัดชนะ3นัดรวดนะครับเสียแค่1ประตูเท่านั้นยิงได้ถึง10ลูกนะครับนัดล่าสุดชนะมายอร์กาไป 1-0 ครับก่อนหน้านั้นชนะบียาร์เรอัลไป 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถล่มเซลติกไปถึง6-0 นะครับผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกครับแอตเลติโกมาดริดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ2เสมอ2สถิติ20 นัดครับชนะ13เสมอ5แพ้2แฮนดิแคปเปิดไป20 นัดทำเงินได้ถึง10 นัดเลยนะครับเจ้าไป1แพ้ไป9ครับสกอร์สูง13สกอร์ต่ำ7ช่วงหลังนี้ยิงดีเลยนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนัดหน้าเจอกับบาร์เซโลน่านะครับในบอลลีกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยต้องเปิดบ้านรับลาซิโอถ้านัดนี้เก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าเป็นแต้มสำคัญแล้วก็ส่งให้ตัวเองเข้ารอบนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดในกลุ่มนะครับผลงานเนี่ยแอตเลติโกมาดริดนำเป็นจ่าฝูงครับมี8คะแนนเฟเยนูร์ดยังมีลุ้นอยู่นะครับนัดนี้ถ้าเสมอก็ต้องแย่งกับทางด้านของลาซิโอนะครับเพื่อที่จะเป็นรองแชมป์กลุ่มและก็อาจจะพลิกกลับขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับถ้านัดนี้มีแต้มนะครับเฟเยนูร์ดนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดถ้านัดนี้3แต้มนัดหน้าก็เบาลงหน่อยเลยครับไม่ต้องตัดแต้มกับลาซิโอเลยครับราคาครับคู่นี้อยู่ที่ตราหมีเสมอ-10เท่านั้นนะครับราคารองเป็นเฟเยนูร์ดด้วยนะครับเปิดรองมาที่ปปน้ำบวก10นะครับแล้วก็มีเปิดต่อปปมาที่น้ำล้นๆด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเฟเยนูร์ดคู่นี้3หน้าครับแฮนดิแคปมองอย่างนั้นนะครับแอตเลติโกมาดริดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเจอกับเฟเยนูร์ดแล้วก็ไม่ต่อเลยนะครับแบบนี้ราคามันเป็นแบบนี้ พี่ๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าตราหมียังไงก็เป็นตราหมีนะครับเสมอก็มีโอกาสเข้ารอบสูงแต่ถ้าพลาดโดนไม่มีแต้มเลยเนี่ยถือว่าเสียหายหนักมากนะครับทีมของซิโมเน่เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดอาจจะมีโอกาสเฉือนชนะและก็ไม่น่าจะแพ้ครับให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาเสมอน้ำลบ10สวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของยังบอยครับเปิดบ้านรับการเยือนของเซเวนาสเวสดานะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันมา3นัดติดแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นเซเวนาสเวสดาครับชนะได้ในบ้านเนี่ย 3-0 เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับทีมเล็กแต่เล่นกันในแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งนั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเจอกันมา5นัดครับเสมอกันถึง4นัดนะครับแล้วก็ทางด้านของเซเวนาสเวสดาชนะไป1นัดนะครับผลงานนัดล่าสุดของยังบอยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ FC ซูริกในลีกนะครับสวิต3-1ก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยถล่มลูเซิร์นไปถึง 6-1 นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับแพ้แมนซิตี้ทั้งไปและกลับนะครับเสมอเซเวนาสเวสดาครับแพ้ RB ไลป์ซิกนะครับนัดสุดท้ายของยังบอยก็ต้องเจอกับทางด้านของ RB ไลป์ซิกแล้วก็ต้องเป็นทีมเยือนด้วยนะครับทางด้านของเซเวนาสเวสดาครับในลีกเซอร์เบียนะครับทำผลงานได้ดีครับชนะมา2นัดติดในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแพ้ RB ไลป์ซิกไปกลับนะครับเสมอกับยังสปอยแล้วก็แพ้แมนซิตี้ครับก็เรียกกันว่าจับมาเจอกระดูกแบบชิ้นโตเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มแบบนี้สถิติ 20 นัดครับชนะ 13 เสมอ 2 แพ้ 5 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 17 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไปถึง 12 ไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปนะครับสำหรับเซเวนาสเวสดานะครับในช่วงหลังเป็นทีมที่แจกตังนะครับให้กับคู่แข่งทั้งนั้นเลยนะครับสกอร์สูง 18 นัดใน 20 นัดนะครับสกอร์ต่ำแค่ 2 นัดเท่านั้นนัดสุดท้ายต้องเจอกับแมนซิตี้ต่างหากนะครับกลุ่มนี้อยู่ร่วมกลุ่มกับแมนซิตี้ RB ไลป์ซิกครับกลุ่ม G มีคนละ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับเซเวนาสเวด้าประตูได้เสียดีกว่าครับยิงได้ 5 เสีย 10ยังบอยยิงได้ 4 เสีย 11 นะครับมี 1 คะแนนเท่ากันนัดนี้ตัดกันนะครับว่าใครจะเป็นอันดับ3นะครับนัดสุดท้ายไม่ต้องสืบแล้วครับว่าจะมีคะแนนหรือไม่ครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของยังบอยครับเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำขาวเท่านั้นนะครับยังมองว่าเล่นในบ้านครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะเข้าทำกับเซเวนาสเวดาได้ถึงแม้ว่าเจอกันมาทีไรเนี่ยเสมอกันทุกทีนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเซเวนาสเวสดาถือสถิติที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคู่นี้ยังขออิงเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับไปกับทางด้านของยังบอยครับราคาปปน้ำขาวๆสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับ8คู่กับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปทบทวนกันทีนึงครับคู่แรกครับลาซิโอกับเซลติกคู่นี้ยังมองว่าลาซิโอเจ้าบ้านครับดูดีกว่าเหนือกว่าตามแฮนดิแคปครับต่อแพงแต่ก็กัดฟันต่อครับลาซิโอครับคู่2ครับชัคตาโดเนตกับรอยัลอันเวิร์บนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันชัคตาโดเนตมีโอกาสเข้ารอบหลังจากที่นัดล่าสุดฟอร์มหรูนะครับชนะบาร์เซโลนามาได้ในบ้านด้วยนะครับนัดนี้ก็ต่อชัคตาโดเนตไป เน้นๆครับคู่ต่อไปครับแมนซิตี้กับ RB ไลป์ซิกนะครับแมนซิตี้เปิดแพงมาถึงลูกครึ่งนะครับ RB ไลป์ซิกเป็นรองค่อนข้างที่จะเยอะนัดล่าสุดก็เป็นแมนซิตี้บุกไปชนะได้ถึงคาบ้านนะครับ 3-1 นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของแมนซิตี้เสมอก็ถือว่ายังได้แชมป์กลุ่มอยู่นะครับจูงคอกันเข้ารอบอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็แมนซิตี้นัดหน้าเนี่ยต้องเจอกับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกอีกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยประคองกันดีกว่านะครับให้รองที่ RB ไลป์ซิกครับราคาลูกครึ่งครับไม่เกิน 1 ลูกนะครับคู่ต่อไปครับปารีสกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดต่อมาที่ 1 ลูกเต็มเลยนะครับถึงครึ่งควบลูกนะครับนัดล่าสุดนิวคาสเซิลชนะได้ถึง 4-1 นะครับก็ค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรแต่ปารีสในบ้านช่วงหลังเนี่ยหนักเหลือเกินนะครับอาวุธหนักครบนะครับก็ต้องมาดูว่าวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลผู้เล่นที่ขาดหายไปเนี่ยจะมาทดแทนได้หรือไม่นะครับแต่ก็ยังเชื่อใจว่านิวคาสเซิลสาลิกดงวันนี้ไม่น่าจะเปิดเกมแรกนะครับให้รองที่นิวคาสเซิลครับราคา 1 ลูกเต็มครับคู่ต่อไปครับใน Group of Death เหมือนกันนะครับเอซีมิลานกับดอร์ทมุนด์คู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของเอซีมิลานนะครับเปิดต่อมาแพงเลยนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ครับไม่น่าจะแพ้ครับให้รองที่ดอร์ทมุนด์ครับราคาครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับบาซ่ากับปอร์โต้แย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับบาซ่าในบ้านเปิดต่อมาแพงถึง 1 ลูกแก้หน้าเลยครับเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยไปแพ้ชัคตาโดเนตมานะครับนัดนี้เจอกับปอร์โต้ถึงแม้ว่าจะเป็นของแข็งนะครับแต่ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับบาซ่า3แต้มมันต้องได้ครับให้ต่อที่บาซ่าครับ1ลูกเต็มครับคู่ต่อไปครับเฟเยนูร์ดกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ยังเชื่อใจตราหมีนะครับมาตรฐานทีมดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะต่อแค่ราคาเสมอน้ำ-10ด้วยนะครับออกได้3หน้าเชื่อว่าตราหมีวันนี้เฉือนชนะได้ครับคู่สุดท้ายครับยังบอยกับทางด้านของซูมินาสเวสดาคู่นี้ครับออกเสมอกันเท่านั้นแต่เชื่อว่ายังบอยครับน่าจะทำเกมในบ้านดีกว่าแล้วก็น่าจะเก็บลุ้นที่3แต้มได้มากกว่าให้ต่อที่ยังบอยครับราคาครึ่งลูกครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้อัดให้ถึง8คู่นะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับเข้ารับบริการของเหลาร้อยหลานะครับทีเด็ด VIP มีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับที่ @ ครับ100RA ครับสำหรับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ